ต่อมานะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของพหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์อยู่จำได้ไหมว่ามันอยู่ในรูปไหน ก็คือ 2 วงเล็บมันต้องทำไมกันคะ มันต้องเหมือนกัน เช่น x บวก2คูณกับ x บวก2ถ้านักเรียนเจอแบบเนี้ย2วงเล็บเหมือนกันเลย เราเรียกว่าพหุนามที่มันอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันต้อง มีทั้งหมดกี่แบบคะ ก็คือ 2 แบบใช่ปะจำได้ไหมก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองต่อมาอีกแบบหนึ่งก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอ่ะทีนี้เรามาดูข้อแรกกัน <coughs> ข้อแรกของเราทีนี้มันจะไม่เหมือนเดิมและมันจะมาเป็นก้อนๆเห็นปะเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็เขียนเป็นก้อนๆเพราะฉะนั้นหน้าเราคืออะไร หน้าเราก็คืออะไรคะ x บวก3ถูกปะหน้ากำลัง2ถูกปะหน้ากำลัง2บวกและทีนี้เราก็มาแตกตัวนี้ หน้ากำลังสองบวก2คูณหน้าหน้าของเราคือ x บวก3ก็เขียน x บวก3คูณหลังหลังเราเป็นอะไรล่ะ เราก็หาสิ2คูณอะไรได้8ก็2คูณ4แปลว่าหลังของเราคือ4บวก หลังยกกำลังสองก็คือ4ยกกำลังสอง4ยกกำลังสองได้16ไหมคะ4ยกกำลังสองหมายถึง4คูณ4 4 4 16อ่ะถ้ามันตรงกันแปลว่าเราใช้กำลังสองสมบูรณ์ได้อ่ะต่อมา หน้าของเราคือ x บวก3หลังของเราคือ4เพราะฉะนั้นยุบเลยค่ะ ก็กลายเป็น x บวก3หน้า แล้วก็บวกหลังหลังคือ4ทั้งหมดยกกำลัง2จำได้ไหมมันมาจากอะไรหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ปะมันก็จะได้เท่ากับอะไรคะก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้คือที่ครูกำลังจะยุบนะหน้าของเราคือ x บวก3หลังของเราคือ4ก็จะกลายเป็น x บวก3บวก4แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ทีนี้เราก็มาจัดการในวงเล็บอะไรจัดการได้เราก็จัดการทำให้มันเสร็จ เพราะฉะนั้น x เราไม่ได้ยุ่งกับใครเขียน x เหมือนเดิม บวก3กับ4บวกกันได้7ทั้งหมดต้องยกกำลัง2เพราะฉะนั้นแยกออกมาเป็น x บวก7คูณกับ x บวก7เพราะฉะนั้น x บวก7ทั้งหมดยกกำลังสองหมายความว่า x บวก7เนี่ยมันคูณกันทั้งหมดกี่ครั้ง2ครั้ง จบแล้ว ต่อมาข้อที่ 3 หน้าของเราคืออะไร 3x บวก 2 นักเรียนก็เขียนเลย หน้ากำลัง 2 ลบ ถ้ามันเป็นลบก็เป็นลบ ลบ 2 หน้า 3x บวก 2 คูณหลัง หลังเราเป็นอะไรล่ะ นักเรียนก็คิด 2 คูณอะไรได้ 26 ถ้านักเรียนคิดไม่ออกก็เอา 26 ตั้งหารด้วย 2 2 คูณอะไรได้ 2 2 1 2 2 คูณอะไรได้ 6 2 3 6 เพราะฉะนั้น 2 คูณอะไรได้ 26 ก็คือ 2 คูณกับ 13 แปลว่าหลังของเราคือ 13 ก็บวก 13 ยกกำลัง 2 และนักเรียนต้องเช็คซิว่า 13 ยกกำลัง 2 เนี่ย มันได้ 169 ไหม ก็คือ 13 คูณกัน 2 ครั้ง 3 3 9 3 1 3 เติม 0 1 คูณ 3 ได้ 3 1 คูณ 1 ได้ 1 จับบวกกันได้ 9 6 1 ได้ไหมคะ ได้ แปลว่าเราใช้กำลังสองสมบูรณ์ได้ จากนั้นพอนักเรียนได้อย่างนี้แล้ว นักเรียนก็ยุบพจน์ค่ะ อ่ะ ดูหน้า หน้าคืออะไร 3x บวก 2 หลังคืออะไร 13 เพราะฉะนั้น อ่ะ มาเขียน ยุบค่ะ ก็เป็น 3x บวก 2 ถ้าตรงนี้เป็นลบก็ใส่ลบ หน้าลบหลัง หลังคือ 13 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ทีนี้จัดการต่อในวงเล็บ 3x ไม่ได้ยุ่งกับใคร เขียน 3x เหมือนเดิม 2 ลบ 13 2 ลบ 13 ได้เท่าไหร่ อ่ะ นักเรียนลองมองก่อนว่าเครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายต่าง เครื่องหมายต่างให้เอาตัวเลขไปลบ เพราะฉะนั้น 13 ลบ 2 ได้เท่าไหร่คะ 11 ถูกปะ ทีนี้เป็นบวกเป็นลบล่ะ ก็ให้ดูตัวที่มาก 13 มากกว่า 13 ติดลบ เพราะฉะนั้นตอบลบ 11 วงเล็บปิด แล้วก็ต้องทั้งหมดยกกำลัง 2 อ่ะ แตกย่อยลงไปอีกก็จะเป็นอะไรคะ 3x ลบ 11 คูณกับ 3x ลบ 11 จบแล้ว อ่ะ ต่อมาข้อที่ 5 ครูบอกว่า ทุกตัว ทุกตัว มันต้องยกกำลังสอง มาดูที่ตัวหน้า ในวงเล็บยกกำลังสองยัง ยกแล้ว แต่ 9 ยกกำลังสองหรือยัง ยัง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้ 9 ยกกำลังสอง ถูกปะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปอะไร 3 ยกกำลังสอง ถูกไหมคะ คูณกับ 2x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้ามันเป็นยกกำลังสองแบบเนี้ย มันยกกำลังสองด้วยกันแบบเนี้ย เราสามารถรวบได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ได้อะไร ก็ 3 คูณกับ 2x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคนะคะ อ่ะ นักเรียนก็เอาไปเขียนก็เป็น 3 คูณกับ 2x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองได้ละ เพราะฉะนั้นหน้าของเราจะคือตัวนี้ ทั้งก้อน ลบ 2 หน้าก็เอาไปใส่ 3 คูณกับ 2x ลบ 3 หลังของเราเป็นอะไรล่ะ หลังของเราต้องเป็นอะไร 30 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น 2 คูณ 3 ได้ 6 6 คูณอะไรได้ 30 6 5 30 เพราะฉะนั้นหลังของเราคือ 5 แล้วก็บวกหลังยกกำลัง 2 เช็คว่า 5 ยกกำลัง 2 ได้ 25 ไหมอ่ะ 5 ยกกำลัง 2 หมายความว่า 5 คูณ 5 5 คูณ 5 ได้ 25 เพราะฉะนั้นเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ อ่ะ ทีนี้ยุบค่ะ ยุบ ตรงกลางก็ไม่ต้องสนใจแล้ว มายุบเลย ก็คือหน้าก็จะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ หน้าของเราคืออะไร 3 คูณกับ 2x ลบ 3 ถูกปะ กับหลังของเราคือ 5 เพราะฉะนั้นอ่ะ เราก็มาเขียนก็เป็น 3 คูณกับ 2x ลบ 3 ตามด้วยเครื่องหมายลบ ลบกับอะไร ลบกับ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 โอเคนะคะ ต่อมา ทีนี้ครูถามว่า 3 มันทำอะไรกับวงเล็บก้อนนี้ มันคูณกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำไม คูณแจกแจงเข้าไป จำได้ไหม คูณแจกแจงยังไง ก็คือ 3 คูณกับ 2x ได้ 6x นักเรียนต้องนึกถึงการคูณ การคูณก็คือการคูณ เวลาคูณตัวแปรให้เอาเลขชี้กำลังไปบวก ฐานต้องเหมือนกันเนาะ ตัวเลขคูณตัวเลข เครื่องหมายคูณเครื่องหมาย ต่อมา 3 คูณกับลบ 3 ได้ลบ 9 แล้วก็ลบกับอะไร ลบกับ 5 วงเล็บปิดยกกำลัง 2 ต่อมา มาทำให้เสร็จ อะไรกระทำได้ก็กระทำ อะไรกระทำไม่ได้ก็เขียนเหมือนเดิม ก็คือ 6x ทีนี้ลบ 9 ลบ 5 เครื่องหมายเหมือนเอาตัวเลขไปบวกติดลบเหมือนเดิมได้ลบ 14 ทั้งหมดยกกำลัง 2 แล้วก็แตกไปอีก เป็นกี่วงเล็บคูณกันคะ 2 วงเล็บคูณกันก็คือ 6x ลบ 14 คูณกับ 6x ลบ 14 วงเล็บปิด จบแล้ว ในส่วนของข้อที่ 2 ข้อที่ 4 ให้นักเรียนทำเอง ถ่ายรูปมาส่งครูเหมือนเดิมนะคะ